วันนี้แฟนเราอยากกินขนมปังยามาซากิอะเลยพามาแวะซื้อที่โลตัส แฟนเราก็ถามหาว่าไอ้ขนมปังสีขาวๆเคลือบช็อกโกแลตอะที่เป็นครัวซองอยากกินอันนั้นแต่ว่าหมดก็เลยแบบว่าไม่เป็นไรเอาอย่างอื่นไปกินแล้วก็รีวิวแทนก็ได้ ได้มาประมาณ สองสาม ชิ้น ระหว่างคิดตังค์อยู่อะมีป้าคนหนึงเดินออกมา บอกว่าซีบ้ามาแล้วจ้าร้อนๆเราก็งงว่ามันคืออะไรที่ไหนได้เนี่ยมันคือขนมปังที่แฟนเราหา และอยากกินมากดูดิเต็มเลย มีประมาณ สอง ถาดเราก็ได้มาประมาณ สาม ชิ้น ได้ของที่ต้องการแล้วเดินไม่รอเลยจ้าน่าละเลื่อนยิ้มเลย สรุปได้มาประมาณ หก ชิ้นไปฟังรีวิวจากคนกินมังกันนะครับ กินมังทุกอย่างเริ่ม
อันนี้ไงที่แบบตามหากันมานาน
อืมหายากตรงไหนครับ หายากตรงไหน ชิมด้วยรสชาติเป็นไง ข้างในมันก็ไม่เห็นมีอะไรนี่หว่า
อืมมันก็หนุบหนุบนะก็ทำหน้าแบบอร่อยนะ
แล้วมันอร่อยปะ
เฉย
เป็นไง สัมผัสสัมผัสรสชาติรีวิวหน่อยรีวิวหน่อยเห็นคนหากันเยอะ
ๆก็อร่อยนะ
เหรอ
ช็อกโกแลตมันก็หนุบหนุบ
อืม อร่อยขนาดว่าต้องไปรอคิวอะไรอย่างเงี้ยเลยปะ
อืมไม่ขนาดนั้น
แต่เราไปไม่ต้องรอเลยนะ
อืม
โอเค รีวิวหน่อยให้เต็มสิบเท่าไหร่เต็มสิบไม่เท่าไหร่ คิด <laughs> แปดโอเค
แปลก
อ่ะไปไปบ๊ายบายหน่อย ไปครับ อันนี้ชิ้น อันนี้เรียกว่าอะไรอะ
โมจิชีส
โมจิชีสอ่ะ test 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 ทำไม โอ้แป้งเหนียวนุ่มเหรอ
เหนียว
<laughs> เหนียวนุ่มเหนียวนุ่มครับ เดี๋ยวข้างในมีอะไรอ่ะ
ไม่มีไส้
เอาไม่มีไส้อะไรเลยอ๋อ
อืม
อ่า
แต่ เหนียวอ่ะ
เหนียวเลย
อืม
อ่ะรสชาติเป็นไงรสชาติ
จืดๆหอมเนยหอมชีสมั้ง
อ๋อเต็มอันนี้เต็มสิบเท่าไหร่เต็มสิบเท่าไหร่
หก
หก <laughs> อ่ะโอเคอ่ะต่อไปต่อไปต่อไป อันนี้อะไร
เฮ้ยอันนี้ดีกว่า
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
ครัวซองช็อกโกแลต
โคซองช็อกโกแลตอ่ะต่อต่อต่อ
มีไส้ไหม ไม่เห็นในคลิปไม่มีบอก
อ่าอ่ะ อ่ะเละหมดละ
โอ้นี่ยังมีไส้อยู่นี่
อ่ะเละหมดละเอา อ่ะอือหือฟาด อื้อหือเป็นไงอันนี้เป็นไงอันนี้เป็นไง
อืม
อืมกลมปกลมคม
อืม
อ๋อมีช็อกโกแลตอยู่หน่อย อ่า อืมเป็นไงรีวิวหน่อยดิ รีวิวด้วยดิ
อร่อยแล้วก็มีไส้ด้วย
รสชาติเป็นไงรสชาติ
ให้เก้า
เก้าเต็มสิบเลยโอ้ว่านี้อร่อยอะดิ
อืม อืม
อ่าอ่าอ่าต่อไปต่อไปต่อไปนี่อะไรอันนี้อะไร
มา น่าจะเหมือนกันแต่อันนี้แค่เชื่อบเคลือบช็อกโกแลต
อ๋อนี่คือเครื่องช็อกโกแลตทั้งอัน
อืมเฮ้ยอันนี้ก็มีไส้
อ่า ไหนไหนไหน
ใช่ไหม
อ๋อโอเคมีไส้อยู่หน่อย
ไปกินฝั่งนี้เลย
อืม
ไม่คล้ายกันเนาะ
รสชาติคล้ายๆกัน
อืม แต่เหมือนอันนี้มันมี อะไรข้างบนเคลือบสีอะ
อืม อะไรอันไหนเคลือบ
มันเหมือนเป็นช็อกโกแลตเคลือบเหมือนกันแล้วก็อันนี้มีโรยอะไร
อ๋อเหมือนเหมือนผงเหรอผงช็อกโกแลตแต่อันนี้คือเคลือบเหมือนช็อกโกแลตอะไรวะก็คือเคลือบช็อกโกแลตอ่ะ
อืม อร่อยเหมือนกัน
อ่า
อร่อยเหมือนกันให้เก้าเท่ากัน
ให้ก็เท่ากัน
อืม ถ้าครัวซองอร่อยกว่า <laughs> อร่อยกว่านี้
<laughs> โคตรอะไรวะ
อร่อยกว่านี้ ถ้าตามตามอันนี้ดีกว่า
โอเคโอเค
ไปละ
จบการรีวิวเท่านี้ครับบ๊ายบายกินต่อ